พาทีมงานมาออกบูธอยู่ตลาดดอนแขวนค่ะ ชื่อเต็มๆก็คือตลาดค้าส่งมิตรภาพดอนแขวนอยู่เสิงสางค่ะ อันนี้เป็นตลาดใหญ่เลยเด้ เป็นศูนย์กลางรับสินค้าพวกพืชผลทางการเกษตร บ่ว่าสิเป็นผัก บ่ว่าสิเป็นผลหมากรากไม้ โอ้ หลายอย่างหลายแนวเลยจ้ะ ตอนนี้ก็แล้วๆ ออกบูธ หมายถึงว่าเก็บบูธแล้วกำลังสิเมือ <laughs> มัน เอ้า บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเมือแล้วบ่ บ่แม่น บ่แม่นเด้อค่ะ ก่อนหน้านี้เนาะ ก็พากันออกไปแจกน้ำบักพร้าว แจกกาแฟ แจกสปอนเซอร์ ถามว่าคนหลายบ่ คนหลายค่ะ แต่ส่วนใหญ่สิเป็นพ่อค้าแม่ค้าซะส่วนใหญ่ <laughs> ค่ะ สำหรับลูกค้าเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้เฮาก็เลี้ยวรถขับรถโชว์ไปให้ลูกค้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ยลโฉมเนาะค่ะเนาะ คันนี้เป็น FRR 210 แรงม้า ช่วงความยาว 6 เมตร 50 ค่ะ แต่งสแตนเลสรอบคัน แผงข้างเป็นอลูมิเนียมพร้อม งามงาม โปรโมชั่นโคตรดี ดาวน์ก็บ่แพง มีขับฟรี 90 มื้อพร้อม อันนี้ก็แวะมาเบิ่งตลาดของยายลำอิงค่ะ อ๋อ ยายลำอิงลาวก็มีผักของลาวนี่ อันนี้ถือว่าหน่อยเด้อค่ะ นี่ลาวบอกว่าช่วงนี้น้ำมันแล้งแฮง พืชผลทางการเกษตรก็ได้น้อย ราคาเขาก็เลยขึ้นค่อนข้างสูงเนาะ เป็นเท่าโตเลยค่ะ อันนี้ตาสวยกับยายลำอิงนะคะ สวัสดีจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสองคน อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ เฮาก็มาแจกน้ำกุลิมุลิอิหยังเพิ่นบุ น้ำบักพร้าวมันแซ่บแซ่บเพิ่นว่า แล้วก็มีการแจกกระเป๋าด้วยนะคะ จะเป็นพ่อค้าฟักทอง บักอื้อนี่เพิ่นบอกว่าเอามาจากทางใต้เด้อค่ะ เพราะว่าทางใต้น้ำเพิ่นยังมีอยู่ บ้านเฮานี่บักอื้อแล้งแฮงค่ะปีนี้ โอ้ จักสิเป็นทรงใดเนาะ เพราะฮ้อนอีหลี อุณหภูมิขึ้นฮอด 41 42 องศา สิพากันบ่มปีบ่บุเพิ่นว่า <laughs> จ้ะ อันนี้ก็ถึงเวลาก็นี่ละ ขอลาพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อค่ะ ถ้าจั่งใดอยากได้รถอีซูซุตัวนี้นะคะ เป็น FRR 210 แรงม้า รถต่อคอกนะคะ เป็นคอกแป๊บสแตนเลส แต่งหัวชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ พวกชายล่างนะคะ แต่งชายล่างสแตนเลส พื้นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ใส่หมวกสวยๆให้น้องด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นงานของโซนแถวราชบุรีนะคะเนาะ อันนี้ก็เอาทีมงานแดนเซอร์มาเต้นให้อ้ายๆลาวเบิ่ง โอ้ย พากันแวะมาดีดี อันซุมขับรถพ่วงอะนะ ตีโค้งเข้ามาอย่างแฮงเลยเด้ น้องลาวใส่กางเกงนี่เรียบร้อยเด้ กางเกงขายาวอย่างดีเลย แฟชั่นใหม่นี่ว่าสิยืมลาวมาใส่ให้เซลป้อมกับเซลอูลาวเอามาใส่ขายรถอยู่ เป็นตาขายดีขึ้นกว่าเก่าอยู่เด้ <laughs> เป็นตาเย็นดีนั่นนะจ๊ะ จั่งใดก็ฝากให้เด้อค่ะ ถ้าสนใจรถก็ทักเจ๊ออยมาเด้อค่ะ
แอบกลัวตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่แกไม่กล้าขับรถผ่านเลยเห็นไหม <laughs> พี่เขาไม่กล้าขับรถผ่านจริงๆนะ ขับผ่านได้ค่ะ เสร็จแล้ว